ฉายาเชฟจอมโตบ้านงานครับฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับเชฟมาใต้ทีไรก็ตามหาแต่แกงวัวนี่แหละครับแกงวัวบ้านงานนี่นะครับอร่อยสุด กะทิ 500 ml ครับแต่เชฟจะเก็บไว้ก่อน 200 ml นะครับเพื่อไปเติมทีหลัง เริ่มตั้งกระทะครับแล้วเติมกะทิลงไป 300 ml เลยครับ พริกแกงใต้ 2 ช้อนโต๊ะครับ กะปิกุ้งหรือกะปิหวาน 1 ช้อนโต๊ะครับ เริ่มยีๆให้แตกให้ละลายกันให้หมดเลยนะครับ ใครหาพริกแกงใต้หรือกะปิหวานกะปิกุ้งเนี่ยหาไม่ได้ก็ทักมาได้เลยนะครับตอนนี้เชฟมีจำหน่ายแล้วนะอุดหนุนคนใต้คนพื้นบ้านด้วยกันนะครับสูตรจากเมืองตรังครับ กะทิกับพริกแกงแตกได้ที่แล้วก็ใส่เนื้อวัวลงไปครับ500 กรัม เลือกส่วนเนื้อตามที่ชอบกันได้เลยนะครับเชฟชอบแบบนี้แหละครับติดมันอร่อยดีครับ คนให้เข้ากันครับแล้วรอเดือดเลยนะ เติมหางกะทิลงไปอีก 200 ml ครับ ตามด้วยข่าอ่อนซอยนะครับใส่ตามชอบได้เลยนะครับ แล้วคราวนี้เราก็เริ่มเคี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนื้อจะเปื่อยตามที่ต้องการเลยครับ เนื้อเปื่อยได้ที่แล้วก็จะมาปรุงรสชาติกันครับผงปรุงรส1ช้อนชาครับ น้ำตาลมะพร้าว1ช้อนชา เกลืออีก1ช้อนชาครับการปรุงเนี่ยเท่านี้เองนะครับเพราะว่ารสชาติทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่พริกแกงของเรามันเข้มข้นอยู่แล้วครับแทบจะไม่ต้องปรุงอะไรเลย คนให้เข้ากันครับแล้วรอให้เดือดอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เชฟก็จะใส่หัวกะทิที่เราแบ่งไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยลงไปเลยครับ หัวกะทิครั้งนี้การใส่ลงไปก็จะทำให้สีสันเนี่ยเริ่มสวยขึ้นนะครับ หอมกะทิขึ้นมามากเลย โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพื่อเพิ่มกลิ่นอีกเล็กน้อยครับ น่ากินมากๆครับ ที่ใต้เนี่ยเราจะได้กินแกงวัวก็ต่อเมื่อมีงานศพนะครับเขาเรียกแกงงานครับ เชฟก็จะรอจะไปงานศพ <laughs> ทุกๆงานเลย ไปมาทีนึงมาใต้ทีนึงเนี่ยก็จะกินแกงวัวเนี่ยโอ้โหล่อเป็นตัวเลยแหละครับ <laughs> ลองทำกันดูนะครับ เป็นเมนู แกงปักใต้บ้านๆแท้ๆเลยสูตรนี้ น่าอร่อยมากๆครับ เชฟแกะสูตรมาจากพ่อตาเลยนะครับ เมนูนี้ใครหาว่าไม่ใช่แกงใต้แท้เนี่ย มาเจอกันได้เลยนะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นครับ ลองทำกินกันดูครับ เป็นเมนูที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้ว